สวัสดีค่ะ
Deep in the shadows,
วันนี้ฝันก็มาเข้า
I know it's hard
สวนนะคะ จะมาแยกต้นปงที่ฝันได้ปลูกเอาไว้
to put one foot in front of the other.
ต้นปงของฝันก็แตกหน่อแล้วนะคะ
Ah,
ฝันก็เลยจัดการ
far is the echo?
แยกต้น ปงปลูกลงกระถาง
Where do we start? You can learn to discover a million stars.
ทำแบบง่ายๆของวิธีของฝัน เองค่ะ แบบบ้านๆ เลยนะคะ
Here in the shadows,
ฝันจะทำแบบบ้านๆของแบบ
I know you're scared.
ตามสไตล์ของฝันค่ะ
Take my hand together, we'll make a stand.
ฝันจะแยกต้นปงออกมาแล้ว ก็นำกระถางเล็กๆ
We've got to fight to find a way.
นะคะ ที่มาใส่เตรียมเอาไว้เพื่อรอให้มันโตอีกที
Dare to fall to find out what's to say.
หนึ่งแล้ว ก็ เอาดินก้ามปูค่ะ ฝันใช้ดินก้ามปูนะคะเพื่อนๆ
No more hate.
แล้วก็รดน้ำแล้วก็ เอามาปลูก
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
ฝันจะใช้เสียมแรงๆนะคะ
Then we can live a better day.
ค่อยๆงัดแซะออกมา
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
แล้วก็ดึง จากต้นแยก ของต้นแม่เลย
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
เราจะค่อยๆดึงเอานะคะ เพื่อว่า ให้รากมันติดนิดหน่อย ไม่ติดนิดหน่อยก็ไม่ตายนะคะ ต้นปงจะตายยากหน่อยนะคะเพื่อนๆ เมื่อดึงได้เอาแล้ว เราก็เตรียมดินก้ามปูที่ใส่กระถางเล็กๆ ฝันจะใส่กระถางเล็กๆเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อรอให้มันโตและจะแยกใส่กระถางใหญ่ ใส่ดินก้ามปูลงไปข้างล่างเลย ใส่พอแบบว่าให้ทุ่มๆนิดๆนะคะ เพื่อวางต้นปง
No more hate.
ปงของฝันจะเป็นปงใหญ่ นะคะถ้าฝันลงดินมันจะเป็นต้นใหญ่
Just admit that you're just afraid.
ฝันจะไม่ลงดิน ฝันจะลงกระถาง เพื่อให้ความสวยงาม
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
เราจะปลูกโชว์หัวนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องให้ดินท่วมหัวนะคะ เอา ท่วมแค่ครึ่ง
Then we can live a better day.
เดียวแล้วก็ รดน้ำได้ไปไว้ที่กึ่งแดด กึ่งแดดจึงลำไรก่อนนะ
Then we can live a better day.
คะเพื่อพักต้นก่อน แล้วคอยรดน้ำ
Then we can live a better day.
สักพักมันก็ ออกรากนะคะ ทำแบบง่ายๆของฝันค่ะ สวนแบบบ้านๆ ลองหัดทำกันเองนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อค่ะต้นปง
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
มัน ค่อน ข้างจะมีราคาด้วย รอมันแยกมาแตกหน่อมาเราก็แยกแบ่งกระถางถาง
Let's come Lift your spirit for the cause.
เพื่อมาตั้งโชว์หน้าบ้านเพื่อความสวยงามของเรานะคะ
We should be equal, should be living free.
ต้นปรงก็ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ว่า
All together, one and all.
สวยและมีราคา ไว้ประดับบ้านเพื่อ
All together, one and all.
มีความสวยงาม เราก็ทำ
All together, one and all.
เองก็ได้
Let's live
ไม่ต้องไปจ้างใครนะคะ
a better day.
อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปของน้องฝันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดถูกใจ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกิ้งกิ้งสีดำเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ฝันก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาทำสวนเล็กๆน้อยๆของฝันเองที่อยู่หน้าบ้าน เพื่อมาตกแต่ง
ฝันจะเอาไว้ตรงหน้าบ้านของฝันก่อนนะคะเพื่อนๆ
หน้าบ้านให้สวยงาม
เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขาแตกรากแล้วก็ให้โตอีกหน่อย
กดไลค์กดแชร์และกดถูกใจ
ฝันก็จะย้ายเข้าไปในกระถางใหญ่นะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ฝันก็พาเพื่อนๆนะคะ
จะขอบพระคุณมากนะคะ
มาดูต้นปงที่ฝันปลูกเอาไว้นะคะที่บ้าน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่รักทุกคนที่เข้ามาชมช่องของน้องฝันแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ